ตอนนี้เรามารับสายหนึ่งสายจากทางบ้านนะครับคุณชินสวัสดีครับ
ครับผมปัญปัญหาก็คือว่าผมจะ รู้สึกเกิดอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิงที่เขามีแฟนแล้วอะครับ
อืม
จะถ้าผู้ชอบหญิงปกติถ้าแบบว่าเขาคนเดียวอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกเฉยๆอะครับ
อืม
คนนี้เป็นแฟนเดินจูงมือกันจูจีกันเนี่ยมัน
อืม
ครับ
จะเกิดจินตนาการอะไรขึ้นครับ
รู้สึกอยากจะมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ
เป็นปัญหากับชีวิตไหมครับ
ไม่เป็นปัญหาแต่รู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองผิดปกติหรือเปล่าครับ
อ่าโอเคเพราะงั้นผมบอกได้ว่าไม่ไม่ผิดปกติทางจิตใดๆ
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องของรสนิยมนะครับ
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาคือมันเป็นบ่อยๆจนรู้สึกว่ามันเกิดไปที่ไหนเจอใครเดินคู่กันเราเกิดอารมณ์กำหนัดทั้งวันอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่า
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาแล้ว
อืม
ครับ
นะเกิดอารมณ์หื่นทั้งวันหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้จะต้องข่มขืนคนนี้ให้ได้
ไม่
โอ
อันนี้มีปัญหา
สรุปส้รุปผมมีปัญหาเลยครับคุณหมอ
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะ
เพิ่งรู้ตัวเองเหรอเนี่ย
เพิ่งรู้ตัวเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะอธิบายอย่างนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในทางจิตวิทยาเนี่ยถ้าผู้หญิงคนนั้นเดินมาคนเดียวเนี่ยโอเคเซ็กซี่เราก็เห็นก็ก็คนนี้สวยอ่ะ
ครับ
อืม
ก็แค่
ครับ
ดูดี
ก็คือแค่ชื่นชมแต่พอผู้หญิงคนนั้นเดินกับผู้ชาย
ค่ะ
อืม
มันจะมีภาษาทางจิตวิทยาเขาใช้คำว่า automatic thought
ค่ะ
อืม
มันเป็นความคิดชู่ชู่แวบขึ้นมาแวบเดียวเท่านั้นครับคือมัน
ครับ
ค่ะ
จะเกิดจินตนาการว่าพอเดินกับผู้ชายปุ๊บมันจะเกิด automatic thought ว่าเขามีเพศสัมพันธ์กัน
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เหลือมันก็จะกระจายขึ้นมาเหมือนกับสร้างเป็นวิดีโอคลิปเล็กๆย่อยๆ
อืม อ่า
อ๋อค่ะ
ในภายในจิตใต้สำนึก
ค่ะ
องค์ประกอบมันพร้อมไงผู้หญิงคนเดียวมันจินตนาการอะไรไม่ได้เพราะอยู่คนเดียวแต่มีผู้ชายปุ๊บก็คือองค์ประกอบหญิงชายปั๊บเห็นภาพผู้หญิงสวย
อ่า ปุ๊บ แล้วในสมองของเรามันก็เกิดวิดีโอคลิปขึ้น
ครับ
ค่ะ
มันถ่ายทำจากจินตนาการขึ้นมาและ
ค่ะ
อืม
ตรงนั้นแหละฮะที่จินตนาการของมนุษย์เราเนี่ยทำให้เกิดการตื่นตัวทางเพศ
ครับ อืม
อืม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ
ค่ะ
มนุษย์มีความหลากหลายมากบางคนบอกว่าเอ๊ะเห็นผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วเกิดอารมณ์เห็นผู้หญิง
ครับ
โอ้
เซ็กซี่เฉยๆต้องผู้หญิงตั้งท้องแล้วเกิดอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
อืม
เห็นผู้หญิงอะไรเงี้ยคือ
รสนิยม
ก็เป็นรสนิยมซึ่งตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องแก้ไขอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ต้องแก้ไขครับให้สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆครับฮะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณชินครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ดีครับเรารายการเราก็ทำให้เราได้รู้ว่ามนุษย์มีความหลากหลายในเรื่องทางเพศ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ละคนไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน
ครับ
แล้วผมคิดว่าความปกติเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ต้องอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้น
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าปกติไม่ใช่ค่ะ
ปกติเพราะว่าอะไรก็ได้ขอให้เราไม่มีปัญหาและไม่มีความทุกข์ในเรื่องเพศก็พอแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนใครด้วยนะครับนี่แหละความหลากหลายไม่งั้นโลกคงน่าเบื่อแย่นะคุณหมอนะ
ครับ
อ่
อือฮึ
นะ
าใช่ค่ะ